พี่ก็เลิกเรียนพวกนี้ เพราะว่าพี่มารู้สึกว่าพี่ไม่มีตัวตน พี่เข้าสังคมไม่เป็น พี่ตัวเล็กมาก แต่ว่าในขณะเดียวกันอะตอนที่แบบพี่เริ่มทำงานแล้วก็คลุกคลีอยู่แบบอยู่กับคนออสซี่อยู่กับอะไรหลาย ๆ อย่างเงี้ย คือพี่ก็จะรู้สึกว่าเออมันคือการเลือกใช้คำพูด มันคือสังคมที่เราอยู่อะค่ะ มันค่อยๆคิดมาทีละนิดอะค่ะ จนพอมันแบบชัดเจนขึ้นตอนที่อ่ะพี่อยู่ที่นี่ประมาณสองปี แล้วพี่ก็กลับไป holiday ที่ไทยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเจอเพื่อนเก่าบ้าง เจอคนรู้จักเจออะไรเงี้ยคำแรกที่ทักก็คือเหมือนแบบไปเรียนเมืองนอกทำอะไรมาทำไมถึงโทรมเลิกพูดอะไรพวกนี้ได้แล้ว แบบคนไทยอ่ะเข้าใจเขาอาจจะเป็นห่วงมั้ง แต่แบบมันกลายเป็นเหมือนมันเป็น norm ในสังคมอะค่ะที่คนไทยหรือคนเอเชียเขาพูดกันอะเก็บไอ้พวกเนี้ยเข้าแบบในสมองค่อนข้างเยอะค่อยค่อนข้างคิดมาเยอะๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่าพี่ก็นึกว่าเออถ้าเกิดวันนึงเนี่ยพี่มีโอกาสแบบเปิดร้านหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าสร้างองค์กรของเราเองอะอะไรที่เราไม่ค่อยชอบอะพี่ก็จะพยายามไม่ทำ
อะไรคือจุดเริ่มต้นของการที่คนไปต่อคิวหน้าร้าน
คือเวลาพี่ทำอะไรก็ตามอะพี่ให้ความสำคัญกับมนุษย์ค่ะ พี่รู้สึกว่าการที่คนเราอะมีความรู้สึก excluded เนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการที่เราไปที่ที่ใหม่แล้วเราเจอคน racist เราอะ
อะไรคือจุดเริ่มต้นที่เราอยากทำคอนเทนต์
ถามจริงว่าทุกวันนี้น้องๆหลายคนที่มาเรียนอะเขาคุยกับพ่อแม่บ่อยแค่ไหน